สวัสดีค่ะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุลมนะคะ ในหัวข้อ เขาฝากมาบอกคุณว่านะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าใครกันนะอยากจะฝากข้อความถึงคุณแล้วเขาฝากบอกว่าอะไรบ้างนะคะ แน่นอนมันเป็นการสุ่มไม่สามารถตรงได้กับทุกคนขอดูเป็นเพียงแค่ guideline เท่านั้นจะดีที่สุดนะคะ รักกันชอบกันอย่าลืมสนับสนุนกันนะคะ สามารถโอนค่าขนมมาโดยตรงให้ออมที่เบอร์บัญชีใต้คลิปนี้เลยนะคะ เงินในส่วนนี้ออมจะเอาไปใช้อันดับแรกคือการดูแลรักษาลัคกี้กระต่ายคอเอียงที่ออมรับอุปการะมา และ 2 เอาไปทำบุญและ 3 เป็นค่าขนมออมนะคะ แต่หลักๆอยากจะใช้กับน้องก่อนลัคกี้นะคะแล้วก็ทำบุญเป็นหลัก 2 อย่างนี้ก่อนนะคะ ค่าขนมออมเอาไว้สุดท้ายเลยนะเพราะว่าYouTube เนี่ยตอนนี้ก็รายได้ผันผวนนะคะกฎกติกามารยาททำให้เหมือนรายได้ลดลงอะไรอย่างเงี้ยนะก็เลยเปิดช่องทางสนับสนุนช่องโดยตรงเพื่อใครอยากจะเป็นกำลังใจให้ออมนะคะทำช่องต่อไปก็จะได้มีช่องทางในการ ส่งเสียงนะคะว่าอ่ะฉันให้เธอ5บาท10บาทอะไรเงี้ยยินดีทั้งหมดเลยนะจะบาทเดียวอะไรเงี้ยก็ได้ทั้งสิ้นนะคะเพราะว่าหลายๆคนรวมกันมันก็ทำให้ออมได้รู้ว่าเอ้ยมีคนอยากให้เราอยู่ต่อเยอะแฮะอะไรเงี้ยนะและที่สำคัญนะคะตอนนี้ออมกำลังลุ้นแสน sub ตอนนี้กำลังก้าวเข้าสู่ 90,000 sub นะคะถ้าครบแสน sub เมื่อไหร่จะเอาโล่เงินมาฉลองนะเป็นการฉลองความสำเร็จในอาชีพยูทูบเบอร์ของออมนะคะแล้วก็จะมาแจกของรางวัลกันด้วยนะคะยังไงก็ฝากกด sub ด้วยนะกดไลค์ก็ได้กด sub กดแชร์ด้วยก็ดีนะคะกดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะส่ง Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นขวัญกำลังใจให้ออมก็ได้เช่นกันนะคะคอมเมนต์ต่างๆนะคะก็ได้หมดเลยนะใครสนใจผลิตภัณฑ์สายมูนะคะเซรั่มนะคะหน้าทองออมใช้มาปีกว่าละนะตอนนี้จัดโปร1แถม1นะคะส่งฟรีแล้วก็แถมสีผึ้งด้วยนะคะทั้งหมดเนี่ยเราลงพลังงานหน้าทองสายขาวเรียบร้อยหมดแล้วเพราะฉะนั้นเอาไปใช้ให้หน้านิ่มเด้งกันนะเป็นไฮยานะเป็นไฮยาทองคำนะคะไฮยาทองคำแล้วก็มีส่วนผสมส่วนประกอบอื่นๆอีกนะคะที่จดอย.เรียบร้อยยังไงก็ฝากดูใต้คลิปนี้ถ้าสนใจนะก็ลองติดต่อกันเข้ามาได้นะคะแล้วก็ดูดวงส่วนตัวยังสามารถจองคิวกันเข้ามาได้ตอนนี้รอคิวไม่กี่วันนะ 4-5 วันประมาณนี้นะคะยังไงก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะชาวธาตุลมที่สนับสนุนออมไม่ว่าจะช่องทางไหนนะคะ เอาละชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะก่อนอื่นขอพลังงานหลักของชาวธาตุลม1ใบเพื่อเช็คความซิงก์กันระหว่างคุณกับออมนะคะว่าพลังงานเราตรงกันหรือเปล่านะคะพลังงานหลักชาวธาตุลมอ้าวอันนี้มันกระเด้งออกมาแล้วเอาเลยนะ โอเคคุณและเขานะคะคุณหรือเขาอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องนะคะกับชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูนะคะไม่ว่าจะเป็นลัคนาราศีดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์ได้หมดนะคะตัวคุณได้พลังงานหลัก3ไม้เท้านะคะออมรู้สึกว่าตัวคุณเองอยู่ในช่วงระหว่างการรอต่อยอดอะไรบางอย่างให้มันมั่นคงกว่านี้มันขาดอีกแค่1ไม้เท้าเท่านั้นมันจะเป็น4ไม้เท้าแล้วซึ่งมันบ่งบอกถึงความมั่นคงการลงหลักปักฐานการลงเอยการแต่งงานการมั่นหมายเพราะฉะนั้นแล้วชาวธาตุลมน่าจะอยู่ในโมเมนต์ของการกำลังรอ อีกก้าวหนึ่งนะคะหรือว่าอีกส่วนหนึ่งที่มันจะไปสู่ความสำเร็จอะไรบางอย่างนะแต่ว่าออมยังไม่แน่ใจว่าคุณรู้หรือยังว่าจะต้องทำยังไงให้ได้อีกหนึ่งไม้เท้ามามันเลยเป็นพลังงานในเชิงการรอนะเหมือนรอดูสถานการณ์เฮ้ยเราจะทำยังไงต่อไปเพื่อเอาอีกหนึ่งไม้เท้าเนี่ยมาปักแล้วให้มันดีไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นลักษณะนั้นนะ พลังงานของสามไม้เท้าออมว่าชาวธาตุลมเองเนี่ย อาจจะอยู่ในโมเมนต์ของการหันหลังให้กับใครบางคนไม่ว่าเขาหันหลังให้คุณหรือคุณหันหลังให้เขาเป็นสัมพันธ์แบบรักทางไกลก็ได้ที่มีระยะทางเป็นช่วงความสัมพันธ์ห่างเหินหมางเมินก็ได้นะสำหรับใบนี้นะคะ แล้วก็ แต่ดูแล้วคุณยังไม่ได้ปล่อยกันไปหรอกไม่ว่าจะห่างเหินหมางเมินระยะทางไกลใดๆก็ตามยังยึดจับกันอยู่ค่ะ นะคะยังยึดจับกันอยู่ บางคนน่ะไพ่ใบนี้มันจะบ่งบอกถึงความเคว้งคว้าง มันมาได้จุดหนึ่งแล้วล่ะชีวิตหรืออะไรก็ตามแต่ว่าเฮ้ย มันจะไปยังไงต่อดีนะ บางคนจะเหมือนเหม่อๆจะเหมือนเคว้งคว้างหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะขอพลังงานหลักของเขาค่ะเพื่อเช็คความซิงก์กันนะเขาคนนี้ที่อยากฝากบอกชาวธาตุลมเนี่ย เขามีพลังงานหลักอะไรนะโอ้เขาได้9ดาบนะคะก็คุณหรือเขาอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องนะคะกับชาวธาตุลมนะคะเมถุนตุลกุมไม่ว่าจะเป็นลัคนาราศีดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์ได้ทั้งสิ้นนะคะพลังงานหลักของเขา9ดาบเขาเครียดเขาทุกข์ นะคะเขานอนไม่ค่อยหลับ นะคะ เป็นอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะไม่จำเป็นต้องเป็นทั้งหมดนะคะบางคนเป็นแพนิคบางคนสะดุ้งตื่นกลางดึกบางคนฝันร้ายบางคนปวดเศียรเวียนเหตุ นะคะหนักหัวนอนไม่หลับนะเป็นไพ่ของคนทุกข์ใจเป็นคนเครียดนะคะ นะอาจจะมีเรื่องทุกข์ใจมีเรื่องเครียดนะคะ อ่ะทีนี้เราไปดูกันนิดนึงนะ <coughs> พลังงานหลักนี้นะคะที่เขาอยากจะฝากข้อความถึงชาวธาตุลมเนี่ยพลังงานหลักของความสัมพันธ์เป็นยังไงคะ ขอดูพลังงานหลักความสัมพันธ์สิ พลังงานหลักเหรอ อารมณ์เหมือนดีลกันเป็นทางเลือกตัวเลือกเลยค่ะ พลังงานหลักของความสัมพันธ์นี้บอกออมว่า ความไม่ถูกต้องไม่ยุติธรรมไม่ชัดเจนนะคะ ข้องเกี่ยวกันด้วยเรื่องเอกสารสัญญาทะเบียนสมรสใบหย่าก็ได้นะคะมันยังไม่เป็นที่น่าพอใจค่ะมันยังไม่ตอบโจทย์ค่ะมันมาระดับหนึ่งแล้ว 80% หรือว่ามันมาระดับหนึ่งละที่ดูเหมือนจะดีค่ะแต่มันก็อาจจะมีการถอดใจกันไปได้อยู่หรือถอดใจกันไปแล้ว นะคะ พลังงานเนี่ยบ่งบอกว่าความสัมพันธ์เนี้ยจริงๆค่อนข้างดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรู้สึกความรักนะคะ เรื่องของใจอารมณ์อะไรเงี้ยมันมีนะ แต่ว่ามันมีคนยังไม่พอใจไง ซึ่งเดิมทีความสัมพันธ์นี้นะคะ มีการปกปิดหมกเม็ดซ่อนเร้น มีการอำพราง มีการไม่เป็นตัวของตัวเอง มีการใส่หน้ากากก็ได้เช่นกันอย่างใดอย่างหนึ่งนะ แล้วอารมณ์มันแบบ มันเป็นตัวเลือกทางเลือกเป็น choice option หรือว่ามันเป็นการ ก็ต้องใช้คำนี้นะ แบบเหมือนหลอกขายฝันหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ มีการชี้ชวน หลอกลวงขายฝันหรือว่ามีเรื่องโปรเจกต์ อะไรจะทำนอกเวลากันก็ได้ค่ะ ถ้าไม่ใช่การหลอกลวงก็คือเนี่ยเป็นโปรเจกต์ทำนอกเวลา สัพเพเหระที่อยากจะทำอะไรอย่างเงี้ย นะคะ แล้วมันก็มีพลังงานในเชิงประคับประคองหรือหมุนเงินร่วมกันก็ได้ไง เช่น เอ้ยมันทำอะไรด้วยกันหลายๆอย่าง แล้วมันก็ช่วยกันประคับประคองนะคะ สิ่งเหล่านั้นให้มันผ่านไปนะคะ หรือว่าพวกคุณอยู่ในสถานการณ์เป็นความสัมพันธ์ที่ประคับประคองกันเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันเงียบก็ได้นะคะ โปรเจกต์เหล่านั้นมันเงียบหรือว่า สิ่งที่เหมือนที่สัพเพเหระที่เหมือนประคับประคองกันไว้อะสุดท้ายแล้วแบบ มันเงียบหรือพิจารณาดูแล้วอะมันต้องเบรกหรือพิจารณาดูแล้วมันไม่ค่อยถูกต้องไม่ค่อยยุติธรรมหรือว่าต้องการให้มันชัดเจนหรือยุติธรรมกว่านี้ นะคะ เพราะฉะนั้นพลังงานนี้มีใครบางคนเดินจากไปแล้วเดินออกไปแล้วหรือ กำลังตั้งท่าดูทิศทางนะคะว่า มันจะยังไงนะคะมันจะยังไงมันจะจดทะเบียนสมรสหย่าไหมหรือมันจะมาจัดการเรื่องสัญญาปัญหาอะไรให้มันจบสิ้นไหมนะคะจะมีอะไรที่มันชัดเจนกว่านี้ไหมอะไรอย่างนี้นะ อ่ะทีนี้เรามาดูนิดนึงนะว่า เขามีอะไรอยากจะบอกคุณค่ะ เขาฝากบอกชาวธาตุลมว่า มีไพ่ชาวกันนะคะ มีไพ่ชาวสิงห์ เขาฝากบอกคุณว่ามีไพ่วันเสาร์ด้วยนะคะ ฉันมาทบทวนเรื่องวุ่นวายยุ่งเหยิงทั้งหมดที่มันผ่านมาแล้วเนี่ย ฉันคิดกลับไปกลับมาทบทวนไปทบทวนมา ฉันพยายามใช้สติปัญญา ความนิ่งการปลีกวิเวกหรืออะไรก็ตามเพื่อทบทวนสิ่งเหล่านั้นที่มันวุ่นวายยุ่งเหยิงทั้งหลายอะ ฉันรู้สึก ไม่ดีเลยแล้วก็รู้สึกผิด หรือรู้สึกผิดหวังที่ พวกเราเคยทะเลาะกันแบบนั้นหรือว่ารู้สึกผิดหวังที่ มันมีเรื่องราววุ่นวายเหล่านั้นเกิดขึ้น แม้ว่า ฉันจะทบทวนดูแล้วแล้วฉันรู้สึกผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะ แต่ฉันคงจะจำเป็นต้อง ห่างไปจริงๆฉันจำเป็นต้อง จบไปจากตรงนี้จริงๆอันนี้ในบางเคสนะคะขออนุญาตอ่านแบบแรกก่อน แบบแรกเนี่ย เขาทบทวนดูแล้วเขารู้สึกผิดที่มันเกิดสถานการณ์วุ่นวายยุ่งเหยิงขึ้นมาตรงนั้นหรือเคยทะเลาะกัน ออมมีความรู้สึกว่าเขาจำเป็นต้องตีตัวออกห่างไปหรือว่าจำเป็นต้องจบความสัมพันธ์นี้ด้วย เหตุผลบางอย่างของเขาอันนี้คือเคสแรกก่อนนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นนะคะมันจะเป็นแบบนี้นะ ฉันมาคิดทบทวนดูอะไรหลายๆอย่าง ฉันเคยสับสนว้าวุ่นใจมากๆหรือเคยยุ่งแต่กับงานหรือเคยโฟกัสแต่ตัวเองหรือว่า ฉันมาทบทวนกลับไปกลับมาหลายๆรอบเกี่ยวกับ สิ่งที่มันอยู่ในหัวฉันที่ฉันยุ่งเหยิง ที่ผ่านมา ฉันรู้สึกเสียดายความสัมพันธ์นี้นะที่เราต้องห่างกัน ตั้งแต่ฉัน ปลีกวิเวกอยู่คนเดียวหรือว่าตั้งแต่ฉัน หยุดเพื่อทบทวนอะไรหลายๆอย่างอะ ฉันค่อนข้างที่จะรู้สึกแบบ เสียดาย ช่วงเวลาที่แบบ มันเสียไปก่อนหน้านี้มากๆเลย ถ้าเป็นไปได้อะฉันอยากจะกลับมาทำให้มันดี ถ้าเป็นไปได้ฉันก็อยากจะกลับมาทำมาแก้ไขแก้ตัวหรือว่าเฮ้ยทำให้มันดีฉันจะไม่ทำ แบบเมื่อก่อนฉันจะไม่เป็นคนที่มัวแต่บ้างานฉันจะไม่เป็นคนที่มัวแต่ อยู่คนเดียวหรือว่าอยู่ในโลกส่วนตัวของฉันเกินไป ถ้าเป็นไปได้ ฉันก็อยากที่จะกลับมาทำให้มันดีนะ ฉันรู้แล้วล่ะว่า พอเราห่างกันจริงๆอ่ะ มันทำให้ฉันรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยมันเหงานะ มันเหงามันอ้างว้างจากระยะทางที่มี อันนี้เคสที่2นะคะ อีกเคสหนึ่งเนี่ย ออมไม่แน่ใจว่าใครเป็นคนควบคุมความสัมพันธ์นี้นะ ไม่ว่าจะเป็นชาวธาตุลมควบคุมความสัมพันธ์นี้หรือเขาควบคุมความสัมพันธ์นี้ก็ตามอ่ะ เขาอาจจะต้องการระยะห่างค่ะนะคะอันนี้คือเคสสุดท้ายออมจะไม่อ่านละเพราะว่า คำพูดจะคล้ายๆกันแต่ว่าออมมองว่าคนคนนี้บางทีเขาไม่ชอบให้ถูกควบคุมนะคะ หรือเขารู้สึกว่าเขาควบคุมคุณไม่ได้ก็ได้ไงนะมันอ่านได้ประมาณสตอรี่ประมาณนี้ออมขอไพ่เพิ่มก่อนนะเขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรเพื่อเช็คซิว่าออมอ่านถูกหรือเปล่านะ เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไร เขาอะ ฉันคิดว่าฉันตัดสินใจถูกแล้วนะ ก่อนหน้านี้ฉันเป็นตัวของตัวเองแล้วฉันก็คิดมาอย่างดีฉันว่าฉันคิดมาอย่างดีแล้วนะว่าฉันตัดสินใจถูกแล้ว แต่ ความสุขของฉันที่มีในตอนนี้มันกลับเป็นความสุขที่ทำให้ฉันรู้สึกว่าฉัน ติดอยู่กับอะไรบางอย่าง มันเป็นความสุขที่เอาเธอออกจากหัวไม่ได้ก็ได้มันเป็นความสุข ที่ฉันรู้สึกว่ามันเหมือนจะดีอะ แต่ทำไม ฉันถึงไม่ได้รู้สึกว่ามันมีความสุขแบบเต็มที่ เต็มใจอะไรขนาดนั้น ฉันไม่แน่ใจว่าฉันทิ้งภาระทาง ใจหรือว่า ฉันทิ้งภาระอะไรไว้ให้เธอ ต้องกลุ้มใจบ้างหรือเปล่าเนี่ย ถ้าฉันทิ้งภาระ ทางใจหรือว่าทำให้เธอต้องแบบหนักอกหนักใจอะไรก็ ฉันน่ะเป็นคนขอโทษคนไม่เก่งหรอกนะ เพราะว่าฉันก็มีอีโก้อะ แต่เอาเป็นว่า ไม่ว่าฉันจะแบบ เคยทำอะไรในอดีตที่ดูเหมือนจะ ไม่ดีกับเธอหรืออะไรก็ตาม เอาเป็นว่าสิ่งเหล่านั้นมันก็ทำให้ฉันอะ move on ไปจากเธอไม่ได้ มันเป็นความสุขแบบ หลอกๆหรือมันเป็นความสุขที่แบบ ไม่ได้รู้สึกเต็มที่กับมันจริงๆ ฉันน่ะเป็นคนปากหนักจริงๆ ไม่ว่าฉันจะรักเธอคิดถึงเธอหรือฉันอยากจะแสดงออกทางความรู้สึกหรืออยากจะขอโทษแค่ไหนแต่แบบ ฉันก็มี safe zone มากไปฉันเป็นคน ปากหนัก ฉันขอโทษแล้วก็บอกรักคนไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่หรอก ฉันเลือกที่จะกอดเก็บความรู้สึกเหล่านั้นไว้กับตัวฉันเองดีกว่า แม้ว่าตอนนี้ฉันอาจจะยังแบบรู้สึกว่าไปไหนจากเธอไม่ได้หรือฉันรู้สึกว่ามันมีความ toxic อะไรบางอย่างในใจฉัน มันก็มีความเจ็บปวดหรือว่ามันเป็นอะไรบางอย่างที่ฉันแบบรู้สึกเอาออกจากหัวไม่ได้ แต่ฉันเชื่อว่าในวันหนึ่งอะ ฉันน่าจะ ปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ แล้วก็ไม่แน่นะถ้าวันหนึ่งอ่ะมีโอกาสได้กลับมาจริงๆอ่ะ ฉันจะเปิดเผยหมดทุกอย่างเลย ว่าฉันรู้สึกอะไรยังไงบ้าง ไม่ว่าจะเป็นความคิดถึงความผูกพัน หรืออะไรถ้าเกิดมีโอกาสกลับมาอีกครั้งฉันจะบอกเธอทุกอย่าง ฉันจะเล่าให้เธอฟังหมดทุกอย่างถึงความรู้สึกที่มีต่อเธอ พลังงานของเขามันทำให้ออมรู้สึกว่า ออมมีความรู้สึกว่าลึกๆเหมือนเขารู้สึกผิดกับคุณยังไงไม่รู้ออมไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรไว้ นะคะกับคุณน่ะแต่ว่า เขาไม่คือเขาไม่อยากจะพูดอะไรมากในเชิงเป็นการลงโทษว่าเขาผิดคือเขาไม่อยากจะพูดจริงๆเขาก็เลยทำได้แต่แบบ เฮ้ยนิ่งสงวนท่าทีไว้ดีกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้ามีโอกาสเป็นไปได้เขาคงอยากจะเล่าให้ฟังทั้งหมดออมเลยไม่แน่ใจว่าตอนนี้พวกคุณแบบไม่ได้ติดต่อกันหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวแอบถามดิ ธาตุลมกับคนคนนี้ปัจจุบันน่ะยังติดต่อกันอยู่ไหมคะเนี่ย ชาวธาตุลมกับคนคนนี้ปัจจุบันน่ะยังติดต่อกันอยู่ไหม อ๋อบางคนยังแบบ support ช่วยเหลือหรือทำอะไรร่วมกันอะไรบางอย่างอยู่ในกลุ่มสังคมนะคะ บางคนก็คือแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรกำลังความสัมพันธ์กำลังจะ ในลักษณะที่ค่อนข้างดีนะ เอางี้บางคนข้องเกี่ยวกันด้วยเรื่องการเงินการทองผลประโยชน์ บางคนสังคมสิ่งแวดล้อมคนรอบข้างเดียวกันอะไรบางอย่าง นะคะช่วยกันทำอะไรก็ได้อะไรเงี้ย เป็นความรู้สึกดีๆที่มีให้การรัก <coughs> รักกันอะไรอย่างเงี้ย บางคนนะเอารู้สึกได้เลยว่ากำลังจะตัดสินใจคบกันแต่ความรู้สึกของเขาที่เขาอยากบอกคุณน่ะ ทำไมเขาดูโหยหาคุณจังเลยอะแต่ว่าปัจจุบันน่ะทำไมไพ่ไม่ได้ขึ้นมาว่าบล็อกกันไง ไพ่ไม่ได้ขึ้นว่าพวกคุณบล็อกปิดกั้นอะไรอย่างเงี้ย เป็นความสัมพันธ์ที่รอการกลับมาเริ่มต้นกันใหม่อะไรบางอย่างค่ะ นะ รอกลับมาเริ่มต้นอะไรใหม่กันบางอย่างเหมือนไม่ได้บล็อกปิดกั้นอะไรอะนะเป็นแบบแฟนเก่าก็ได้นะคะหรือว่าเป็นคนที่แบบอาจจะมี ประเด็นอะไรในใจที่เขาแบบปากหนักไม่ค่อยพูดอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าคนคนนี้จริงๆแล้วเหมือนเขาอยากขอโทษคุณ จริงๆเขาก็รู้สึกผิดกับเรื่องราวอะไรบางอย่างเหมือนกันน่ะ แต่มันเหมือนมันปากหนัก นะ เหมือนอยากจะขอโทษหรือว่าอยากจะบอกว่าเขา ก็มีส่วนผิดนะหรือว่าเขาเองก็แบบอะไรอย่างเงี้ยแต่คือมันพูดไม่ออกอะไรอย่างเงี้ย แต่ออมมองว่าคนคนนี้ เขาจะทำให้มันดีขึ้นนะคะคือจะไม่ใช่การพูดหรอกแต่แบบ เขาคงจะแสดงออกหรือทำอะไรบางอย่างให้คุณเห็นนะว่ามันจะดีขึ้นนะแบบ แล้วเดี๋ยวจะบอกทุกอย่างเลยเดี๋ยวจะ เปิดเผยให้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่มันอาจจะเป็นเรื่องของอนาคตก็ได้ไงคะ อ่ะเรามาดูไพ่ข้อความค่ะ เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกลมอีกบ้าง เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกลมอีกบ้าง I'm ready I'm ready what <laughs> เขาบอกเขาพร้อมแล้ว พร้อมอะไรเหรอจ๊ะที่รัก เอา10ใบพออุ I want you เขาพร้อมแล้ว เขาต้องการคุณมากเลย พร้อมอะไรอะจ๊ะ จะทำอะไร <laughs> นี่ไงเขากลัวที่จะพูด เห็นไหมอ้อมบอกแล้ว เขากลัวที่จะบอกว่าเขาต้องการคุณมากๆเลยนะ ทั้งๆที่เขาแบบ คือเขาพร้อมแล้วล่ะ ที่เขาอยากได้คุณต้องการคุณแต่แค่กลัวที่จะพูดความรู้สึกกับมันพร้อม แต่คือปากหนักอย่างที่อ้อมบอก เพราะเขามีอีโก้หรือเปล่า เขาอาจจะอยากบอกว่าเขามีอีโก้หรือเขากลัวว่าชาวธาตุลมอ่ะเป็นคนมีอีโก้เขาก็เลยเหมือนไม่กล้าพูดอะไรเยอะก็ได้ค่ะ กลัวหน้าแหกอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาต้องการพื้นที่ว่างด้วย พื้นที่ให้เขาได้หายใจ นะเอาไม่แน่ใจชาวธาตุลมเคยควบคุมเขาหรือเปล่า เขาก็เลยแบบฉันที่ฉันไม่กล้าพูด กลัวที่จะพูดหรืออะไรต่างๆ เพราะว่าฉันต้องการพื้นที่ ต้องการช่องว่างด้วยนะคะ แล้วชาวธาตุลมคิดถึงเขาบ้างไหม เขาคิดถึงคุณนะ เนี่ยเอาว่าเขาต้องการคุณจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นการกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ หรือว่าต้องการคุณในฐานะงานก็ได้ เรียนด้วยกันงานด้วยกัน หรือว่าแบบเป็น passion นะคะ ที่เขาอยากต้องการหรืออยากพูดกับคุณด้วยนะ หนึ่งไม้เท้าเนี่ย เขาขอโทษ เนี่ยออมบอกแล้วว่าเขาเหมือนอยากจะบอกคุณว่าเขาขอโทษ เขาจะต้องใช้ช่องทางนี้ในการแบบเป็นให้ออมเป็นสื่อแน่เลยอะ เขาอาจจะเคยได้รับคำแนะนำที่ไม่ดีมาก่อนก็ได้นะคะ เขาเป็นคนขี้หึงมากๆเลย ขี้หึงขี้หวง ใต้สำรับ อ้าว เขาบอกว่าถึงเวลาที่จะพิสูจน์ตัวเองแล้วจ้าชาวธาตุลมนะคะ ชาวธาตุลมก็มีเรื่องต้องพิสูจน์ตัวเองด้วยไหมนะ กับเขานะคะก็ค่อนข้างตรงกับที่ออมอ่านไปเหมือนกันนะความรู้สึกนะคะ เอาล่ะ แค่นี้พอคลิปนี้จะไม่ขยายขยี้เยอะ เพราะว่าหัวข้อมันคือเขาฝากมาบอกคุณว่าแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นนี่คือข้อความจากเขานะคะ ยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็ฝากสนับสนุนช่องด้วยเบอร์บัญชีใต้คลิปนี้นะ ลาชาวธาตุลมไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย